สวัสดีครับผมนายณรงค์ฤทธิ์ปัดโชติชัย วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะมาแนะนำเทคนิค การดูแลสุขภาพ เกี่ยวกับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน และยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพได้ และยังไปพบแพทย์อยู่เป็นประจำทำให้ ได้รับยามาทานนะครับ ทำให้ อาการโรคเรื้อรังซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่โรคที่สองที่สามที่สี่ตามมา โรคเบาหวานคือโรคที่เซลล์ ในร่างกายมีความผิดปกติในกระบวนการเปลี่ยนน้ำตาลในเลือดให้เป็นพลังงาน โดยกระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากตับอ่อนเพื่อใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อน้ำตาลไม่ได้ถูก ใช้จึงทำให้ระดับน้ำตาล ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น กว่าระดับปกติ โรคเบาหวานแบ่งออกเป็นสี่ชนิดตามสาเหตุของ การเกิดโรคดังนี้ โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง เกิดจากเซลล์ตับอ่อนถูกทำลายจากภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ขาดอินซูลิน มักพบในเด็ก สอง โรคเบาหวานชนิดที่สอง เป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุด ก็คือ หนึ่งร้อยคนจะพบ เก้าสิบห้าคน หรือร้อยละเก้าสิบห้า ของผู้ป่วยเบาหวานทั้งหมดเกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลิน มักพบในผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักเกินหรือ เป็นโรคอ้วน สาม โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ เป็นโรคเบาหวานที่เกิดขึ้นขณะตั้งครรภ์ มักเกิดเมื่อไตรมาสที่สอง ถึงสามของการตั้งครรภ์ สี่ โรคเบาหวานที่มีสาเหตุจำเพาะ โรคเบาหวานที่มีสาเหตุจำเพาะนะครับ มีได้หลายสาเหตุเช่น โรค จากทางพันธุกรรม โรคของตับอ่อน โรคทางต่อมไร้ท่อ ยาบางชนิดเป็นต้น ซึ่งผมจะสรุปตามหลักการรักษาบำบัดด้วยตัวเองนะครับ เพื่อเป็นแนวทางพิชิตปัญหาของโรคและตัดไฟแต่ต้นลม เพื่อจะได้ไม่ลุกลามไปเป็นโรคที่ โรคอื่นๆตามมา เช่น โรคไขมันพอกตับ โรคไต โรคความดัน ไขมันในเลือดสูง เส้นเลือดตีบตัน มือเท้าชา เป็นต้น อันดับแรกนะครับ คือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าโรคเบาหวานคือโรคไม่ติดต่อ และมีปัจจัยหลักคือความเสื่อมทางร่างกาย ซึ่งความเสื่อม ทางร่างกายเนี่ยเกิดจากปัจจัยหลักๆ คือ จากพันธุกรรม จากอาหารการกิน และจากอายุที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นปฐมเหตุ เมื่อเรารู้แล้วว่าความเสื่อมทางร่างกายโดยเฉพาะทางพันธุกรรม เราต้องควรดูแลตัวเองเพื่อต้านความเสื่อมองค์รวมของระบบภายใน ไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นสำคัญ ผมจะสรุปแบบประเด็นสำคัญดังนี้นะครับ หนึ่ง ไม่ทานอาหารกลุ่มพลังงานเกินความจำเป็น เช่นแป้งน้ำตาลไขมันเนื้อสัตว์ที่มีไขมันอิ่มตัวต่างๆ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่อย่างพอเหมาะในแต่ละวัน สำคัญมากก็คือเลี่ยงทานคาร์โบไฮเดรต นั่นก็คือแป้งและข้าวนั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่าเลี่ยงทานเลยนะครับผม ก็คือทานให้น้อยลง สอง ไม่ดื่มสุรา สูบบุหรี่หรือสารเสพติดต่างๆ ซึ่งจะมีผลต่อตับโดยตรง สาม ดื่มอาหาร ไม่ดื่มอาหาร ไม่ดื่มหรือทานอาหารที่มีรสหวานมากๆบ่อยๆ รวมถึงเค็มมากๆ เช่นเดียวกัน สี่ อย่านอนดึกให้เวลาให้ ให้เวลากับร่างกายได้พักผ่อนและฟื้นฟูระบบภายในให้เต็มที่ ห้า ออกกำลังกายให้เหงื่อออกเป็นประจำ เช่นอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง เพื่อช่วยขับของเสียสิ่งตกค้างต่างๆออกมา หก ต้องฟื้นฟูระบบภายใน เช่นตับไตลำไส้อื่นๆ หรือทั้งหมด ขับสารตกค้างขับสารส่วนเกินที่ร่างกายสะสมซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดความเสื่อม รวมถึงท่านใดที่ทานยารักษาโรคใดๆ เป็นประจำ ที่มีผลต่อตับ ที่เป็นสาเหตุของโรคไม่ติดต่อต่างๆ รวมถึงโรคเบาหวานด้วย หากท่านใดต้องการฟื้นฟูระบบสมดุลภายในร่างกายองค์รวม อย่างถูกต้องและเข้าใจไม่เลี้ยงโรคให้เรื้อรัง สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ โรคจะไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ได้ รู้ทันรู้ป้องกัน รู้รักษาโรค เราควรมีสุขภาพที่ดีไปพร้อมกับอายุที่เพิ่มขึ้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่อย่างมีความสุข ติดต่อรับข้อมูลเพิ่มเติม ด้านบนนะครับ ผมนายณรงค์ฤทธิ์ ปัดโชติชัย ยินดีให้คำปรึกษา เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ